お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยนันโดนอุ้ย
ว้าว เอ๊ะอยู่ปะเนี่ยฮัลโหล
อุ้ยหิวหิว
Surprise, motherfucker.
อุ้ยขอโทษได้ไหมอ่ะอุ้ยไม่น่าฟิกเข้าไปเลยเอาหน้าไปทำไมทายกาฮิว ลูกเพจเล่นงานเราเลี้ยวอ่ะ
ไปไหนก็ไปหยิบเอ็ดมาทำไมสองตัวเนี่ยฮัลโหล
เมดสองอ่ะ <laughs>
เล่น สุดยอดเลยพี่ชายเกมนี้
ตายที่ไหนก็ไปคนดู
อย่าว่านอน
ยอดเลย
ไม่ล้อเล่นครับการแสดง
อ๋อ อ้างอีกแหละอ้างอีกแหละการแสดงเหมือน
ถ้าเขาอ้างอะไรก็การแสดงตลอดเลย
การแสดงเก่งเหมือนลุงเลยแถวบ้าน
เจอทีมเดิมด้วยทีมเดิมบอกคนนี้เล่นเยอะนะ
ปุ้ง
รอบนี้เขาจริงนะ
อุ้ย บอสจะช่วยเปล่า
เนี่ยถ้าเป็นยิงคีป
อะไรเขายิงหัวคน
กูได้บูเองดูดิเทปะ
เอ้า
ยอดพี่ยอด
นึกว่าอยู่สิงคโปร์ลอดช่อง
อ๋อพี่มาปวดมึงอยู่
เคลียร์คีปอะ เคลียร์คีปแถมหัวคนหนึ่งเม็ด
มันทรมานเพียงจะ
โอ๊ยโอ๊ยอดเนาะ
กลัวไม่กลัวหนึ่งในภาค
มังกรมังกรกัน
คาเฟ่นี่หายว่ะ
ก็ได้
ระวังนะพี่บนมันไปบนพี่
โอเคโอเคไปบนวัดไหนอะเอก
เจ๊แนนสู้ได้นะ
เฮ้ย วัดหนองอีแหนบพี่วัดหนองอีแหนบ
<laughs>
ชอบเลยวัดไหนวะวัดไหนวะเจ๊แนนรอด้วยได้ไหมล่ะที่ผมมาเจ๊ฮัลโหล
เอา ไม่เดี๋ยวพาขึ้นบนมามามา
นี่มีลูกอะไรบ้างครับครับ
ผมมาแล้วนะผมมาแล้วผมมาแล้วเอา
เฮ้ยเจะไม่มีหม้อนะหม้อไฟอะ ช็อตกัน
เอกบูจะเกิดแล้วพี่ต้องยาบูวะ
ฮึบ
อย่ายิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆ
ยิงอยู่
ผมโปรได้เรื่อยๆ
ฮึบช็อตกัน
พี่บอกว่าอย่ามาเล่นคนอื่นเขาดิไป
เฮ้ยใครอะใครอะแป๊บแป๊บอ้าวตายแล้วอะ
เดี๋ยวผมเปิดมาในเกมก่อน krixi ครับอย่ามาเดินแถวเลนกลางครับของผมครับอย่ายุ่งครับ
โอ้ยเอาเรื่องเกิน
เลนกลางของผมเข้าใจไหม เลนกลางผมซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้วอย่าเดินเข้ามานะ เล่นบนได้
มามามา โอ้ยลืม
ทีนี้ก็คงจะเครียดนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจที่ดี
เอ้ยขอบคุณ500ดาวคุณแพทนะคะโอ้ย
เออเขาเข้ามาแล้ว
ว่าที่เดิม
แป๊บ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 
เล่นดีเล่นดี
ผมว่าที่เดิมมัน
เอ้ยเจ๊วางหม้อแล้วเจ๊วางหม้อเจ๊วางหม้อ
แตกเลยคน กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป กำลังไปพี่กำลังไปเห็นอยู่
ได้เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เฮ้ยเจ๊จะตายกดฮิวมาหนึ่งสเต็ปหนีออกมา
สวย
ชาร์จจากระยะไกลยิงยิงหัวยิงหัวยิงหัวปุ้ง
ดูได้ดูได้ดูได้ โอ้หัวตายเลยเจ๊แตกเลยนะ
<laughs> อุ้ยติดกาว
ทีมหมดทีม
มันวงแตกแล้วมันวงแตกแล้วมันวงแตกแล้ว
เออนั่นแหละคิกซี่นั่นอย่างนั้นถูกแล้ว ห้ามเดินมาเลนกลางนะ krixi นะดันอย่างนั้นแหละถูกแล้วมึงออกนี่นะอโพคาลิปนะ
สงสารน้อง กลับเลนดีกว่าวะเพื่อนๆน้องๆ
นี่เราว่างกี่ที่วะสองวะ
น่าจะใช่นะ ตอนนี้เรามีอยู่3ป่ะ ขอบคุณเควิน20 ดาวครับ เดี๋ยวรอ
โอ้โห ตายได้ไงวะหน้า
อุ้ยโป๊ะ
โอ้โหเล่นที่เพจคิวเลน
พี่เจอะไรผมเพิ่งติดตามพี่เองครับแค่แรปเอง
เอกไม่ให้บูวะ
เออว่ะ ลืม
อุ้ยเขา
ไม่มี
เห็นไหมเนี่
ไม่ชู
ใครช่วย
ยเขาบอกไม่มี
บอ
อะไรเล่นออฟเลนใครก็ช่วยนะ
คนไปช่วยเลยเห็นป่ะ
ไอเอกก็บอกไม่มีใครช่วยเลยว่ะ
เออ
ตามนี้ออฟเลนใครก็ช่วยกันนะ
ข้างบนเขากำลังมาเด็กๆ
บนเยอะพี่บนเยอะ
บนวัดไหนอะ
เอ้ยเล่นไปแล้วไหมล่ะ
บนวัดหนองอีแหนบ ใช่เล่นไปแล้วพี่
เออ
บนวัดหนองอีแหนบพี่
มาแท็กล่างเยอะหน่อยเองแท็กกูว่า
ได้นี่ไงผมแท็กอยู่
เขากลับกลางแล้ว
กูก็ไม่ให้แท็กที่คุย อย่าทำให้
ขอ 1เม็ดละกัน
ตีนี่เขาเสียนี่ดิเจแนน
ฮะ
เดี๋ยว <laughs> ก็เอาเขาว่า
ใครเข้ามาใหม่อ่ะ
หน่อยแล้วกันดูไหม
ฝากกดติดตามด้วยละกัน
เอาไปให้อีกแล้ว
ขอบคุณมาก
เด็กเลี้ยงแก่ โอ้แล้วเทนในคลิปกลางมาด้วยก็เอาหมดทุกคนเลยว่ะ
เฮ้ยขอ1 เม็ดละกัน
เฮ้ยมัน combo แล้วมัน combo กับจอยแล้วเนี่ย
1 เม็ดละกันอุ๊ย
combo แล้ว combo แล้ว เจ๊มัน combo ว่ะ เราทำ combo แล้วน่ะ
1 เม็ดละกันไหมโดน
เฮ้ยเมื่อกี้ combo สวยเจ๊เห็นป่ะอิมี่พุ่งเข้ามา
ของพี่ของ
คอมโบใครวะคอมโบเฉยคอมโบใคร
โดนหมด แล้วก็หายไปเลยอ่ะ
บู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 
เจ๊จะขอนี่ต้องขอ
เอาเดินเร็วๆ
อุ้ยสุดยอดว่ะมีพลังแล้วนี่มีพลังเลยนะ
ขอล้านหน่อยละกัน
1 เม็ดละกันโหอยู่กัน5 คนขนาดนี้ไม่โดนสักตัวก็คือแบบ เกินไปป่ะ
เจ๊จะพูดบ่อยแล้ว
ฮึบ
แล้วบอกให้
สเต็ปเอลยังดีอยู่
เป็นสิทธิ์จารย์เอกโอเคครับตาหน้าเดี๋ยวไม่ต้องเข้ามาเลยครับผมเตะออก อย่างเงี้ย
สวยคร
ขอัลาดละกัน
บ
ไม่แน่เดี๋ยวถ้าเกิดชื่อนี้เข้ามาอีกอ่ะที่เนี่ยเตะออกนะ
ฮะ ใคร
ปีไหน
เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์จารย์เอกว่ะเตะออกไปห้องเนี้ย
ใครสิทธิ์จานเอกวะ
คนดูห้องนี้
อยากเป็นศิษย์จานเอกเข้ามาด่าโอ้โหแล้ว
ไม่ น้อง น้องเขาไม่ได้ผิดป่ะ
ใครจะเป็นศิษย์พี่บอสอ่ะ
น้องเทนเขาเลือกให้ป่ะ
เล่นโยนขนาดนี้
เตะออกไป รอเป็นสิทธิ์เจ๊แนนกับสิทธิ์บัตเตอร์ค่อยเข้ามานะจำไว้
ได้เหรอ ทำไมเราเลือกพรรคเลือกฝ่าย
อำนาจมืด
เฮ้ยเดี๋ยววางหม้อหน่อยละกันเดี๋ยวโดนแทงหลัง
เฮ้ยเอาดิ
เอาว่ะมันแทงหลังว่ะ
อุ๊ย
แทงวะ แทงเบาวะ ติดอะไรเขียนงั้นล่ะเขียนภาษาไทยไม่ถูกเลยไม่ทราบ
ฮึบLD4G อีกแล้วครับช็อตนี้
โอ้ยโอ้
โยนหน่อยละกัน
โดนคนเดียว
ผิดตัว
เอาเก่งบอกว่าโยนหน่อยละกัน
อุ้ยโดนใครอ้าว
จบแล้วจบแล้วไอ้เฮีย ลืมเฮียแฮกเฮียขอเล่นด้วยว่ะเจ็บปะเนี่ย
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยนันโดนอุ้ย
ว้าว เฮียอยู่ปะเนี่ยฮัลโหล
อุ้ยหิวหิว
Surprise, motherfucker.
อุ้ยขอโทษได้ไหมอ่ะอุ้ยไม่น่าฟิกเข้าไปเลยเอาหน้าไปทำไมทายิกาฮิว
เอาไงครับพี่น้องผมไม่ได้โยนพี่บอสไม่เข้าเมื่อกี้ยืนเลยหน้าป้อมเลย
ไอ้ลากอยู่ให้มึงเข้าไปทำไมอ่ะคุณ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หนึ่งเม็ดละกันสวยบอส
สวย
เวลางาน โอ้ยโอ้ย
เจ๊กลับบ้านแล้วนะ
แตกหนึ่งอีกแล้ว
เจ๊ดูดเลือดก่อนนะ
ไม่ตายแล้วกัน
หัวเลย
โอ้
วิ่งโดนจับละกันตายละกันอย่างนี้
โห
ใครทำพี่บอสวะใครทำพี่ผมวะ
แล้วเทนไม่เข้าให้วัดเทน ไม่ตายเพื่อทีวัดเทนอ่ะ
ใครทำพี่ผมวะ
อย่าบอกว่าไม่มีเลือดอย่าอ้างอย่าอ้างอย่าพิมพ์อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์
เล่นด้วย
เกือบตายแล้วครับน้อง
ยิงหน่อยละกัน
เราเมจก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะโดดแนนอีกปะเนี่ย
กลัวอยู่นู่นนะกลัวอยู่นะ
โอ้เขาดูดเลือดอะ <laughs>
เฮ้ยมันเอาคองมันเอาคอง
ไปกำลังไปกำลังไปโอ้โหเกมพลิกเลยนะเนี่ย
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
อุ้ย
หน่อยละกัน
โดนจับว่ะ
ผมจับผมหมดแล้ว โอ้ประเทศเรากินผมหมดเลยฮะ
เฮ้ยเก่งมาจากไหนก็แพ้จับอลิเตอร์นะ
Headshot บวก100แต้มตอนนี้
ครับ
ยิงหน่อยละกัน อันนี้ถึกเกิน
จับผมเนี่ยผมไม่ตายทุกคน
อุ้ยอย่าเลี้ยวกลับสิ
มีคนโดดมาแล้วว่ะ
เฮ้ยคิวเลนเฮ้ยแกก็จุดประสงค์เกินไปเปล่า
เลือกเกณฑ์อ่ะ โอ้คีบเราอย่างโหดอ่ะคีบเราโหดจัดเลยตอนนี้
ผมโหดผมโหด เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันก่อน เออ เออ
สวยงามขอบคุณ45ดาวน้องเรนโบว์นะคะ กรีดทีแม่ตื่นสะดุ้งเลยแล้วกัน